สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องตรีฮักเกษตรจ้า คลิปนี้เราจะพามาเบิ่งเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่อยากนำเสนอพี่น้องนะคะ พี่น้องท่านใดที่ซื้องัวมาใหม่เนาะ ก็อาจจะเคยประสบปัญหาคือจั่งเฮานะคะ พี่น้อง ซื้องัวมาใหม่ๆเนี่ยคือปัญหามันคือจั่งใดคะพี่น้อง ก็คืองัวนี่มันแคระ บางโตนี่มันจะบ่คุ้น คือเฮาบ่ทันได้ฮู้ใจมันเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าการเลี้ยงของเจ้าของเก่าเพิ่นน่ะ มันเป็นแนวใด งัวบางโตนี่ พอเฮาซื้อมาใหม่แล้ว บางทีมันให้จับยากนะคะพี่น้อง ให้จับยากแล้วก็มันจะขวิดเฮา มันจะดันเฮาจั่งซี้นะคะพี่น้อง ทีนี้เฮามาเบิ่งเคล็ดลับในสไตล์ของเฮานะคะพี่น้อง เฮาเฮ็ดแนวใดก็คือ อันดับแรกก็คือเฮาจะเอาหญ้าออยเพิ่นก่อน เอาหญ้าป้อนเพิ่นนะคะ คือจั่งงัวโตที่เห็นนี่เป็นงัวแม่มานนะคะพี่น้อง เอามาใหม่ๆนี่ ซึ่งคนที่ติดตามช่องเฮาก็จะฮู้ได้ว่าเฮาเพิ่งซื้องัวสองโตในคอกนี่มา น่าจะบ่ทันได้ถึงเดือนนะคะ มาใหม่ๆเนาะ เฮาก็จั่งยังบ่ทันได้ฮู้ใจเพิ่นนะคะ เพิ่นก็จะแคะแล้วบ่ค่อยให้จับ แล้วก็เบิ่งหน้าตาเพิ่นนี่ คือจั่งเขาเพิ่นนี่ก็ค่อนข้างที่จะยาวแน่เนาะ งัวแม่มานนี่ แล้วเพิ่นก็ค่อนข้างที่จะหวงเวลากินหญ้ากินหยังจั่งซี้นะ เฮาก็บ่ค่อยอยากจะกล้าจับ เคล็ดลับของเฮาก็คือ หนึ่ง เฮาต้องสร้างความคุ้นเคยกับเพิ่นก่อนเด้อค่ะพี่น้อง วิธีการสร้างความคุ้นเคยก็คือ เฮาต้องเอาหญ้ามาออยเพิ่น หญ้ามาให้เพิ่นกินแล้วก็ค่อยลูบ อีกอย่างหนึ่งขอแนะนำนะคะ งัวที่เฮาจะสร้างความคุ้นเคยน่ะ เฮาต้องผูกเชือกให้เพิ่นซีสั้นแน่นะคะพี่น้อง บ่ให้เชือกยานเนาะ เพราะว่าสัตว์มีขนนี่มันก็อันตรายเนาะ เฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นจะทำร้ายเฮาจั่งใด อ่านใจเพิ่นยังบ่ทันได้ออกว่าซั่นซะพี่น้อง ผูกเชือกซีสั้นๆแน่ พอสร้างความคุ้นเคยแล้ว โดยการเอาหญ้าให้เพิ่นแล้ว เฮาก็ค่อยลูบ ค่อยจับ ค่อยบายเพิ่นนะคะพี่น้อง ให้เพิ่นจำกลิ่นเฮาได้ว่าซั่นซะ สร้างความคุ้นเคยนี่ค่ะ ก็มีผ้าเนาะ ผ้าผืนหนึ่ง เฮาก็ค่อยเช็ดให้เพิ่น เฮาเฮ็ดจั่งซี้ซุเช้าซุเช้านะคะพี่น้อง งัวนี่จะเชื่องเลย ยืนนิ่ง แล้วก็จะให้เฮาเล่น เฮาหยอกก็ได้นะคะพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดจั่งซี้ซุมื้อซุมื้อเลย แล้วก็ถ้าเฮาเช็ดให้เพิ่นนี่ เอาผ้าเช็ด หรือว่าบางคนเพิ่นก็จะเอาแปรงเนาะ ขนเก่าที่ ที่มันจะหลุดนี่ พอมันหลุดแล้ว พอมันขึ้นขนใหม่มานี่ งัวนี่จะเจริญอาหารได้ดีเลยล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็เช็ดเพิ่นไปเรื่อยๆ นะคะ ยามมื้อเช้าเรามีเวลาเราก็เข้าคอกเพิ่น แต่ทีแรกเราอาจจะบ่ทันได้เข้าคอก เพราะว่าพื้นที่มันจะแคบเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ผูกเพิ่นสิออกมาสินอกคอกแหน่ก็ได้ ถ้ายังบ่ทันได้คุ้นเคยนะคะ แล้วก็ผูกสิสั้นๆ แหน่ เราก็เช็ดเพิ่น เพราะว่าถ้าเราเข้าคอกนี่พื้นที่มันจำกัด ถ้าเราผูกงัวบ่ดีนี่มันก็จะเป็นอันตรายต่อคนที่ไปเฮ็ดนะคะ เนี่ยค่ะ เพิ่นก็มักเลยล่ะค่ะพี่น้องนี่ ชูคอให้เราเช็ดเลย เบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง จากงัวที่แบบว่าเราเห็นมาแรกๆ นี่ตาเพิ่นจะ ถ้าแม่นเราเห็นใหม่ เราบ่ทันได้สัมผัสสร้างความคุ้นเคยนี่ ตาเพิ่นจะออกสีขวางๆ แหน่เด้ค่ะ งัวแม่นี่ คือแบบว่า โดยปกติแล้วพื้นฐานเพิ่นอาจจะบ่แม่นที่งัวที่แบบว่าฮ้ายดุนะคะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นได้กลิ่นใหม่สำหรับเรา เพิ่นก็จะบ่คุ้นเนาะ เพิ่นก็จะขวางๆ เหมือนกับว่าหวงแนวกิน หวงหญ้าประมาณนั้นนะคะพี่น้อง เบิ่งแววตาเพิ่นติล่ะค่ะพี่น้อง หลังจากที่เราสร้างความคุ้นเคยเพิ่น เช็ดเพิ่นซุเช้าจั่งซี้นะคะพี่น้อง เพิ่นก็คือแบบแววตานี่อ่อนโยนลงเด้ค่ะพี่น้อง เนี่ยหลังจากที่เราเช็ดให้เพิ่นแล้วเนี่ยค่ะ เราก็จะเอาไปไว้อีกจุดหนึ่งเนาะ ต่อไปเราก็จะมาสร้างความคุ้นเคยตัวที่สอง ซึ่งเราก็ได้เอามาพร้อมกันนะคะพี่น้อง ตัวนี้อยู่ในคอกเลย ตัวนี้จะเป็นงัวแม่สาวนะคะ งัวแม่สาว ซึ่งตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะบ่ให้คนจับง่ายคือกันนะคะ แต่ว่าความแตกต่างงัวสองตัวนี้คืองัวแม่มาน เขาเพิ่นเป็นตาย้าน แล้วก็เพิ่นจะค่อนข้างที่จะเอามาใหม่นี่คือแบบหวง เหมือนคนหวงของกินประมาณนั้นนะคะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับงัวแม่สาวนี่ก็คือจั่งแบบว่าเพิ่นยังใหม่อยู่ เพิ่นจะบ่ค่อยอยากให้จับ เพิ่นย้านประมาณนั้นนะคะพี่น้อง เหมือนเด็กน้อยย้านประมาณนั้นน่ะนะคะ มันก็จะแตกต่างกันอยู่สำหรับงัวสองตัวนี้เนาะ เนี่ยค่ะ ใหม่ๆ วิธีการของเราก็คือเก่าค่ะพี่น้อง เราก็จะเอาหญ้ามาค่ะ เอาหญ้าคอยมาออยเพิ่น เอาหญ้ามาใส่ปากเพิ่น สร้างความคุ้นเคยให้เพิ่น ให้เพิ่นได้ดมกลิ่นเฮา คุ้นเคยกับกลิ่นของเฮานะคะ ที่ไปแตะต้องโตเพิ่นนะคะพี่น้อง เนี่ย เชือกนี่ก็มัดแบบสีสั้นๆ แหน่ มือหนึ่งเฮาก็จะเอาหญ้าให้เพิ่น อีกมือหนึ่งเฮาก็ค่อยๆ เช็ดหัว เช็ด ใต้คอเพิ่น แรกๆ เพิ่นอาจจะบ่ทันได้ให้จับให้เช็ดปานใด เพิ่นก็ยังมีดึงออกแหน่อยู่เด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าพอโดนๆ ไปนี่เพิ่นก็จะเริ่มคุ้นเคยกับเฮาแล้วค่ะ งัว เนี่ยค่ะพี่น้อง เฮาก็ค่อยเช็ด มือหนึ่งก็เอาหญ้าให้เพิ่น อีกมือหนึ่งเฮาก็เอาผ้าเนี่ยค่ะ ค่อยเช็ด เพิ่นก็จะนิ่งเลยล่ะค่ะพี่น้อง นะคะ จากที่งัวบ่กล้าให้เฮาจับนะคะ ก็จะกลายเป็นงัวแบบเชื่องไปโดยปริยายนะคะ เป็นหยังเฮาต้องเฮ็ดให้งัวที่แคระนะคะ ให้เป็นงัวเชื่อง ก็คืออนาคตข้างหน้านะคะ งัวแม่สาวนี่ เพิ่นก็จะมีลูกเนาะ ในการพอเพิ่นมีลูกแล้ว พอเพิ่นคลอดแล้วเนี่ยค่ะพี่น้อง ลูกเพิ่นออกมานี่ ถามว่ามันจำเป็นบ่ที่เฮาต้องเฮ็ดแนวนี้ เฮ็ดให้งัวมันเชื่องนี่ คือถ้าลูกเพิ่นออกมา หนึ่ง สิ่งที่เฮาต้องควรรู้ก็คือ ถ้างัวแม่สาวนี่ ถ้าแม่นว่าเพิ่นออกลูกยากนี่ เฮาก็ต้องซ่อยเพิ่น เบื้องต้นเฮาก็ต้องซ่อยก่อนที่หมอจะมาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าแม่นว่าเพิ่นออกลูกยาก ซึ่งในการซ่อยนี่ ความคุ้นเคยนี่ก็สำคัญเด้ค่ะพี่น้อง งัวบ่ให้จับนี่ก็คือ เฮาบ่สามารถที่จะไปเฮ็ดหยังกับเพิ่นได้ ไปซ่อยหยังกับเพิ่นได้นะคะพี่น้อง นี่ก็คือเป็นที่มาในการสร้างความคุ้นเคยสำหรับงัวแม่สาวนะคะ ข้อสำคัญนะคะ พออันดับต่อมาก็คือ ถ้าแม่นว่าลูกเพิ่นออกมาแล้ว แล้วเพิ่นให้นมลูกยากจั่งซี้นะคะพี่น้อง ลูกเพิ่นกินนมบ่ได้นี่ เฮาก็ต้องซ่อยที่จะเอาลูกเพิ่นไปกินนมเด้ค่ะ ถ้าแม่นว่างัวตัวใดที่มันแคระจับบ่ได้ แตะต้องบ่ได้ นี่มันก็ยากอยู่สำหรับมือใหม่ แล้วก็สำหรับคนที่เลี้ยงงัวเนาะ ก็จะเจอปัญหาแบบนี้ ทุกๆ คนที่เลี้ยงงัวนะคะ ก็จะเจอแบบนี้อยู่นะคะ ก็เป็นที่มาของการซื้องัวมาใหม่เนาะ เฮ็ดจั่งใดจะให้งัวนี่เชื่อง แล้วก็ที่มาที่ไปสาเหตุที่เฮาต้องเฮ็ดให้งัวเชื่องนี่คือเฮาเลี้ยงนี่คือเพื่อการขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ แล้วก็สร้างความคุ้นเคยสำหรับงัวแม่สาว เพื่ออนาคตข้างหน้าเพิ่นให้ลูกนะคะ เฮาก็จะเข้าไปซ่อยในจุดที่เพิ่นออกลูก อาจจะออกลูกยาก เฮาก็ต้องมีการ ซ่อยเพิ่นนะคะพี่น้อง แล้วก็ถ้าแม่นว่าเพิ่นออกลูกมาแล้ว ลูกเพิ่นบ่สามารถที่จะกินนมได้ นมแม่อาจจะมีปัญหา หรือว่านมใหญ่ หรือว่าลูกเพิ่นดูดบ่ถนัดจั่งซี้นะคะ เราก็ต้องคอยจับลูกเพิ่นดูดนม ฝึกลูกเพิ่นดูดนมนะคะ โดยที่เราบ่ต้องใส่ซองเนาะพี่น้องเนาะ เราก็สามารถที่จะซ่อยเหลือเพิ่นในจุดนี้ได้ สำหรับงัวแม่สาวนะคะ ส่วนสำหรับงัวที่เคยมีลูกแล้วนะคะ เราก็สร้างความคุ้นเคย เพื่อที่จะให้เพิ่นรู้ ให้เพิ่นเชื่อง ให้เราได้สัมผัสเพิ่นได้นะคะ เพิ่นจะบ่ได้ทำร้าย ถึงแม้ว่าโตเราเองบ่ได้มาจับเพิ่น ลูกหลานเราที่เป็นเด็กน้อยจั่งซี้ เพิ่นก็กล้าจับกล้าบายนะคะ นี่นะคะพี่น้อง ง่ายๆ เลยค่ะ ด้านหลังเพิ่นนี่ แผ่นหลังเพิ่นนี่ งัวตัวนี้นะ ค่อนข้างที่แผ่นหลังเพิ่นจะหนาเลยล่ะค่ะ สูง เนี่ยค่ะ สูงยาวเลย เนี่ยก็จะยืนนิ่งให้เราเช็ด จากที่แต่ก่อนเอามาใหม่ๆ นี่คือเพิ่นย้านนะคะพี่น้อง เพิ่นบ่ค่อยอยากให้เราจับปานใด เนี่ยค่ะ ก็จะยืนนิ่งเลยค่ะ หลังจากที่เราสร้างความคุ้นเคยกับเพิ่นแล้วนะคะ ก็เป็นเคล็ดลับดีๆ ที่อยากมาแชร์ประสบการณ์สำหรับคนเลี้ยงงัว อาจจะมือใหม่ หรือว่าคนที่อาจจะเคยเลี้ยง แต่ว่าก็ประสบปัญหาแบบนี้นะคะ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เลี้ยงงัว สำหรับมือใหม่ แล้วก็คนที่ซื้องัวเข้าคอกมาใหม่ ยังบ่ทันได้รู้ใจงัวเนาะค่ะ ก็เป็นวิธีที่คนที่เลี้ยงงัวมาโดนๆ ก็อาจจะรู้ แต่ว่าคนที่ยังบ่ทันได้รู้ก็ให้รู้หลายขึ้นนะคะพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นประสบการณ์ที่เฮาอยากแชร์ประสบการณ์ที่เฮาพบเจอมาในการเลี้ยงงัวนะคะ ซึ่งงัวคอกเก่าของเฮาแม่ลูกน่ะก็คือเป็นงัวที่มันเชื่องอยู่แล้วนะคะ มันก็จะบ่มีปัญหา แต่ว่าสำหรับงัวที่เฮามาใหม่นี่ เฮาจะบ่ทันได้รู้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะ บ๊ายบาย